ปานจ๊ะปานจ้าเอ๊ะปานนั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ครูต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้ายทางขวา ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างบนข้างล่าง ตรงกลางเอ๊ะตรงไหนดี ปานมาไหมนะปานอยู่ตรงไหนนะเนี่ย นิวจ้านิวจ้าเอ๊ะนิวนั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ครูต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้ายทางขวา ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างบนข้างล่าง ตรงกลางเอ๊ะตรงไหนดี ดาจ้าดาจ้าเอ๊ะดานั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ครูต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้ายทางขวาข้างหน้าหรือ